สวัสดีตอนเช้าหุ่นบักท่านมีเป็นถุงเลย
จ้า
บักทั่ว มีหมดทุกอย่าง
ส้มโอใหม่
เออส้มโอใหม่ๆฉ่ำๆบ้านหัวหน้าอ้อยก็ซื้อไปกิน
ๆตอนตอนบ่ายกับลูกน้องก็มา
เออ
น้องมาส่งงาน
เออ
แล้วว่าของของยายหมดพอดีมาได้น้ำตามาซื้อตำเองตำบักหุ่งว่าจะมากินตำกล้วย
เออ
กล้วยตำ
บักท่านโอ้บักท่านงามงาม หน่วยใหญ่ๆ อันนั้นอยู่หน้าธนาคารกรุงไทยเด้ แม่น จนเฮ็ดบ่ทันพู้นแหล้วคนหลายโพด มื้อนี้วันศุกร์เนาะ วันเออ เขามาเอาเงินหยังก็เงินดิจิตอลโอ้ยแตกแซวซะพี่น้อง พุ่นมาเอาเงินดิจิตอลอยู่ธนาคาร กรุงไทยนะคะพี่น้อง พุ่น อาอ้อยก็มา ฝากเงินสำนักงาน ก็คนหลายหลายสิแล้วบ่พี่น้อง สิแล้วบ่ ธนาคารกรุงไทย คนมาเอาเงินดิจิตอลผู้เฒ่าพี่น้อง อ่ะ บ่ได้แล้วง่ายๆเด้ เงินดิจิตอลนะคะ ของธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงไทยค่ะพี่น้อง เงินดิจิตอลพี่น้องคุณน่ะเบิ่งคนเด้อ คนมา มาธนาคาร
ตอนแล้วมันบ่เข้า ถามเพิ่นเบิ่งเจ้าหน้าที่เบิ่งมันบ่เข้า
หลายอย่างพี่น้อง เงินดิจิตอล บางครั้งเอกสารบ่ครบก็มี อันนี้ลอตเตอรี่ ตัวอะไรตัวใดรางวัลที่หนึ่ง
จ้ะ แม่ลูกข่อยเจียวรางวัลที่หนึ่งบาท
<laughs> หารางวัลที่หนึ่งกัน เพิ่น มื้อนี้ก็พากันถูกหลายอยู่ว่ะถูกคนละหมื่นละหมื่นละหมื่นมื้อนี้
ถึกแล้วบ่เอาดอกข่อย
อืม
พ่อถือแล้วบ่เอา
หมื่น ได้ขายดีดอก เออคุณพี่น้อง เพิ่นมาเอาเงินดิจิตอลธนาคารกรุงไทยนะคะเบิ่งคนเด้อ อ้าสวัสดีค่ะ
ดีจ้า
เออมาฝากเงินสำนักงานด้วยกันคนหลาย จ้ะเบิ่งดู แตกบึนๆนะคะ ไปไปดิ เดินกลับดีกว่า ให้ลอตเตอรี่พี่น้อง
โดนค่อยได้ของเจ้า รุ่นอันนั้นวันที่เท่าไหร่
ไปตรงไหนก็มีแต่ลอตเตอรี่ ไปตรงไหนก็มีแต่ลอตเตอรี่นะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ <laughs>
ว่าเอาเห็นบ่
เออต้องจับรางวัลที่หนึ่งให้ไหม
บ่แน่บ่นอนเด้อ
จับมาดูจักใบด้วยเอารางวัลที่หนึ่งแล้วเอามาใบหนึ่ง
เอามันเป็นเลขจุดไหม
อันไหน
บ่บ่อย่าเอาชุด
อยู่ใต้
มันบ่มีนี่
อยู่ใต้อยู่ใต้
เลขชุดเก่ามาให้ใบเดียวร้อยเดียวกุโล
เออใบเดียวใบเดียว
เงินดิจิตอลบ่ได้น้ำเขาเด้ คุณ ตะอ้วนหยิบให้อาอ้อยนะคะ
ทำไมล่ะทำไมมันอยู่ข้างล่างล่ะยาย
เอาคือขาด
ขาดก็ไม่เป็นหยัง
เฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย
เอาเงินมาเอาเงินหมื่นดิ
ชอบดิ
เข้าตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า
ตัวนี้พี่น้อง
อ๋อแล้วแล้วมาเปิดห้อง
ร้อยร้อยบ่
รางวัลที่หนึ่งคือตัวนี้นะคะ
เอา